พอสำเภา ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกเขียนตามเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นประ ฝึกเขียนแบบไม่มีบรรทัด5เส้น น้องๆครับรูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้อ่านออกเสียงว่า พอสำเภา น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับ พอสำเภา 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 น้องๆจำได้แล้วใช่ไหมครับรูปพยัญชนะนี้คือ พอสำเภา ส่วนเสียงของพยัญชนะเมื่อน้องๆต้องการออกเสียงพยัญชนะพอสำเภา จะออกเสียงว่าพอ น้องๆฝึกออกเสียงตามพี่มะตูมนะครับพอ พอ พอ น้องๆครับเมื่อน้องๆรู้จักรูปของพยัญชนะและฝึกออกเสียงพยัญชนะแล้วก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ รูปพยัญชนะที่น้องๆมองเห็นอยู่นี้คือพอสำเภา พอสำเภา พอสำเภา ส่วนเสียงของพยัญชนะออกเสียงว่า พอ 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 น้องๆครับน้องๆจะต้องฝึกออกเสียงพยัญชนะบ่อยๆนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆจับดินสอให้ถูกต้องแล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ น้องๆ จับดินสอให้ถูกต้อง แล้วฝึกเขียนไปพร้อมกับพี่มะตูมตามตัวอย่างเลยนะครับ